สั่งของเข้าไปตั้งเยอะเดินถ่ายทั่วทุกซอกทุกมุม
มันมืด เออ ไปเดินไปเลย ไป
มันอะไรตรงนั้นอ่ะพี่หมอมทำไมโต๊ะไปเรือนป่ะพี่หมอม
อืมอืมอืม
เอา
ไหนอะ
แม่ก็ทำเกลือก็ทำอะไรอ่ะเปิดไม่โต๊ะเดี๋ยวบอก
นู่นนู่นน้องก็เปิดได้
ก็ต้องเนี่ยทำถุงมือเลยเนี่ย อ๋ออันนั้นมันเกี้ยหรอ
ไม่เล่น สวยเนาะเต้นเนาะ
ต้องเอามือไปตั้ม
ถ่ายไว้ยาว
เดี๋ยวให้ยายไปยืนตรงนี้ก่อน
เราอยากกินข้าวเหนียวฟรี
ๆเนี่ย
เห็นค่ะแล้วก็ด้วย แกมัน อันนี้มันเป็นทำไมมันเป็นแบบให้โหลดแอปด้วย แต่คนสวยจะดู เอง
แล้วพี่ดูหน้าหนูคนจะเองตอน
อันนี้เป็นอา
คือแบบไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้นั่นน่ะ
ส่งกำลังใจถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้า ห่วงแหนแผ่นดินเกิดมา ปกป้องรักษา อธิปไตย ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยกลัวใคร ผ่านมาแล้วกี่สมัย เอกราชไทยอยู่ถึงวันนี้ ใครคิดทำลายมันต้องวอดวายไปในไม่ช้า ไทยคงเป็นไทยประกาศศักดา พลีสิ้นชีวาเพื่อแผ่นดินนี้ กระดูกกี่ท่อนรอยเชิงตะกอนเผามากี่ทีเพื่อลูกเพื่อหลานควานทองเล่มนี้ใครคิดไม่ดีมันต้องสิ้นไป
กิจกรรมต่างๆ ค่ะ ขึ้นมาสวัสดีทุกท่านแล้วแต่ว่าคราวนี้เรา